พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประธานในพิธีจุดเทียนมหามงคลซึ่งเป็น สัญลักษณ์หรือเป็นสัญญาณในการที่จะนำประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วทั้งประเทศ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาในคืนนี้ค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชา และสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกภัย ให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้ แสงประทีปที่สว่างไสว ทั่วราชอาณาจักรในวันนี้ เปรียบเสมือนพระเมตตาอาทร ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่น กลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และจากประทับในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดไป ในสุภวระมหามงคลสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน นำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าทั่วพระราชอาณาจักร ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอพระรานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสถิตดังพระราชฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบจิรัฐทิติการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าเวียด
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านบนเวทีทุกท่านกรุณากลับหลังหันค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะนำร้องเพลงสดุดีจอมราชาพร้อมกันค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บนสนามหญ้าทั้งหมดนะคะกรุณาหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะคือทางด้านสะพานพระรามแปดเพื่อจะถ่ายภาพร่วมกันค่ะเราจะบันทึกภาพทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอโดยพร้อมเพรียงและสมพระเกียรติเพื่อเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะและขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับชมการแสดงโดรนเทิดพระเกียรติห้า
คุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้ ก็เป็นพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปดกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้า
เกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในชื่อชุดเทิดไท้องค์ราชันค่ะ
ร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ซึ่งในช่วงท้ายนี้จะมีการแสดงบินโดรนแปรอักษรเทิดพระเกียรติโดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวในการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมการบินโดรนแปรอักษรเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะมีการนำเด็กและเยาวชนที่ผ่านการอบรมในโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดรนแปรอักษรเพื่อประยุกต์สู่การใช้งานมามีส่วนร่วมในการออกแบบแผนการบินหรือว่า Flight Plan และควบคุมการบินด้วยนะคะโดยใช้โดรนจำนวนถึงสองร้อยลำขึ้นบินแปรขบวนแสงสีบนท้องฟ้าโดยจะแปรอักษรเป็นรูปภาพต่างๆจำนวนสิบภาพเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช้เวลาแสดงประมาณแปดนาทีเศษๆนะคะซึ่งรายละเอียดการแสดงบินโดรนแปรอักษรชุดเทิดไท้องค์ราชันก็จะมีตั้งแต่ภาพแรกจะเป็นรูปโลกทรงกลมค่ะ ขณะนี้โดรนสองร้อยลำก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือท้องสนามหลวงแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้าประจำจุดแปรอักษรตามแผนการบินหรือว่า Flight Plan เป็นรูปต่างๆค่ะ ภาพที่หนึ่งรูปโลกทรงกลมเป็นแบบ ทรี ดี หมุนตัวอย่างสวยงามบนท้องฟ้าเหนือมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ก่อนจะแปรขบวนไปเป็นภาพที่สองรูปแผนที่ประเทศไทยเป็นแบบ ทู ดี ค่ะหรือว่าสองมิติ และนี่ก็เป็นภาพที่สามเป็นตราพระปรมาภิไธยย่อ วปรเป็นแบบสองมิติหรือว่า ทู ดี ค่ะ เป็นการบินโดรนแปรอักษรเทิดพระเกียรติ ในทุกๆวันสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะต่อไปก็จะเป็นภาพพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบสองมิติหรือว่า ทู ดี ค่ะ ภาพที่ห้าเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินี เป็นแบบ ทู ดี หรือว่าสองมิติค่ะ เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับเครื่องบินรบนะคะ เป็นเครื่องบินแบบ เอฟ ห้า อี เป็นแบบสามมิตินะคะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเป็นนักบินรบ และส่งเครื่องบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูง เอฟ ห้า อี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปั่นจักรยานเป็นแบบ ทู ดี หรือว่าสองมิติค่ะซึ่งก็เป็นอีกภาพจำหนึ่งของปวงชนชาวไทยนะคะที่พระองค์ท่านนั้นทรงเป็นต้นแบบในการ ส่งเสริมให้พระสกนิกรใต้เบื้องพระยุคลบาทนั้นหันมาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพพลานามัยด้วยการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานหรือว่ากิจกรรมอื่นๆทางด้านการกีฬานะคะ นี่ก็เป็นภาพเครื่องบิน เอฟ ห้า อี นะคะ ทรงฝึกบินเครื่องบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูง เอฟ ห้า อี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะทรงฝึกบินณกองบินหนึ่งกองทัพอากาศไทยก่อนที่จะเสด็จไปทรงฝึกบินจนจบหลักสูตรการบินขับไล่ขั้นสูงแบบ เอฟ ห้า อี ที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาค่ะ แปลเป็นตัวอักษร พระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษาค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษา และรูปอักษรทรงพระเจริญค่ะ และการแสดงบินโดรนแปรอักษรเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดเทิดไท้องค์ราชันก็จะปิดท้ายด้วยการแสดงเป็นรูปพลุไฟเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคลในคืนนี้ในรูปแบบเป็นสามมิติหรือว่า ทรี ดี ค่ะ ในวันนี้ก็ได้มีการจัดพิธีครบถ้วนสมบูรณ์สง่างามสมพระเกียรตินะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีทางศาสนาตั้งแต่ช่วงเช้าพิธีถวาย เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มรวมทั้งพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงดังที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยกำลังถ่ายทอดสดอยู่ณเวลานี้ซึ่งใกล้จะจบสิ้นโดยสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีพิธีเชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มจากท้องสนามหลวงไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายณพระที่นั่งอัมพรสถานวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกานะคะ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติในลักษณะต่างๆรวมถึงกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติตลอดเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช
ช่วงท้ายนี้นะคะรัฐบาลโดยสำนักนายกรัฐมนตรีต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
สำหรับในวันนี้การถ่ายทอดสด ของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก็ได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะสวัสดีค่ะ
ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษและดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งผู้บรรยายภาคภาษาไทยรวมทั้งทีมงานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยทุกคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ